สวัสดีครับ มื้อนี้น้องอเล็กมาเข้าดาวปีใหม่ครับกลับบ้าน มื้อนี้วันที่31ธันวาคมปี67ตอนนี้กำลังเฮ็ดหยังอยู่ครับ
เออ
เตรียมเมนูเข้าดาวบ่ครับ
น้องเมียนครับ
เฮ็ดอิหยังครับ
เห็นน้ำมาประกัดครับ
โอ้เฮ็ดน้ำหมักปลากัด เข้าดาวปลากัดบ่ครับฉลองให้ปลากัดอิหยังแน่ครับ
บ่แมนครับ น้ำยาประกัดครับ
น้ำยาปลากัดปลาเล็กเลี้ยงบ่ปลากัด
น้ำมา
หือ อเล็กเอาไปเลี้ยงบ่ปลากัด
บอกครับ
เป็นหยัง
ขี้ข้าน
<laughs> แต่ว่ามาเฮ็ดซอยแม่นบ่ครับ
เมียน
แต่ว่าก็ต้องแบ่งครึ่งเด้ครับคันขายได้ออกลูก
แบ่งครึ่งวัดครึ่งหนึ่งวัด
<laughs> คือรู้จักว่า มันเป็นฟาร์มแล้วนี่ต้องแบ่งอะไรครึ่งนี่ผู้อยู่เบื้องหลังนี่ ตอนนี้กำลังเด็ดใบหยังครับนี่
แบ่งหูกว่า
ใบหูกวางได้มาจากไสนี่
โรงเรียนบ้านโนนม่วง
โรงเรีย นบ้านโนนม่วงครับใบหูกวางจากตามหา สั่งซื้อได้เด้อครับ แพ็คละ50 บาท
ใหญ่สุด200
ใหญ่สุด200ส่งฟรี
คือกระสอบหนึ่ง
นี่ครับนี่ของหายากอีกอย่างหนึ่งคืออย่างนี้ครับนี่
ใหญ่ขึ้นมาจาก50 100
แม่นอีหยังเนี่ยนี่
ใหญ่ขึ้น งวงตาล
งวงตาลได้มาจากต้นอิหยัง
ตาก
งวงตาลนี่ อะไรกำลังนึกอยู่
บ่หูจัก เฮ้ยน้ำมูฉันปลาแล้วมันเด้งเข้าในนั้นพอดีเลย
แล้ว มันจะเป็นยังไงครับหมักไว้จักมื้อครับสูตรนี่
15
15 มื้อครับ
บอสมันก็เด้ง 15 นาที
ใส่หยังแน่ ใส่หยังแน่ครับ ใส่หยังแน่ครับ สูตรนี้ได้มาจากไสครับ มาจาก
ตีต่อ ตีต่อบ่ ตูตู
แล้วก็ YouTube แล้วก็ต้มก่อนบ่นี่หรือหมักเลย
ต้มก่อน
ต้มก่อน
บ่ต้มบ่ต้มคือบ่ต้ม
บ่ต้มบ่ต้มว่าซั่น
ฮะ คือบ่ต้ม
สิหมักใส่นี่เลยอะ
แมนหาฝามาปิดน้ำ
โอ้ใส่หยังแน่นี่ กระปุกนี่เพิ่นห่อแนวกินมาให้เด้บ่เอาไปคืนเพิ่นบ่หมักปลากัดเลยบ่ ซื้อไปคืนเพิ่นใหม่เด้อนี่
ของไป ของไป โอ้ของไป
นี่ครับสิหมักไว้15 มื้อครับสูตรนี้เติมน้ำเลยแม่นบ่ครับสูตรนี้
นี่
เติมน้ำใส่นี่ก็ปิดฝาฟาร์
ทำนี่แหละอะ
มันอยู่ปุ่นบ่แม่นบ่
เอ้ยเอาสิเอ้ย
ใส่หมดเลยเสียดาย นี่ใส่นี่บ่นี่
ไป มาเป็นน้ำกันเลย
นี่ มี สองอย่างมันบ่สูตรนี่
น้ำมูจำได้ป่ะตอนเช้าน้ำเย็นอ่ะ
น้ำมันก็สิเป็นแดงๆครับ เฮ็ดให้ปลา
ดำดำ
เฮ็ดให้ปลาสีสันสดใสเฮ็ดให้ปลาแข็งแรง
ตอนเช้าน้ำเย็นอ่ะตอนเช้าไอ้น้ำมันนั้นเย็นอ่ะ
แล้วก็ใส่ยาอิหยังก็
เออยาแก้ไอ
เฮ็ดให้ปลาคึก
ซีก็
ที่ซีไหม
ที่ซีไม่สิ้น
เพื่อให้
ให้ปลามันก็หวดี
ปลามันคึก ยามเรา สิผสมปลาสิรัดปลาอันนี้เฮ็ดน้ำหมัก ยามเราสิเอาไปใส่
อันนี้แหละเจ็ดเสีย
เอามาน้ำมาเติมครับโชว์คนนะครับอเล็กไป มักไว้เอาฝามานำเด้อ
โอเค
ไปอเล็กไปน้ำอยู่โอ่งมาไป ตักมาเถอะละ
เดี๋ยวสอนน้ำโมอยู่
ไปอเล็กเป็นผู้ช่วยเติมเอาน้ำมาไปเอาขันมาเด้อตักมา
เดี๋ยวโมสิไปเอาน้ำ
เอาให้ FC เพิ่นเบิ่งแน่นี่ เอาล่ะเอาน้ำยกขันน่ะ
ฟ้าอยู่ไหน
บ่จะเฝ้าเอาก็ได้
ยกเข้าไปในบ้านนะ ก็มี เอาอันไหนคะ
ให้เล็กเติมน้ำ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เติมเลยน้ำต้องเปรี้ยวมาอีกขันหนึ่งไปอเล็ก
ใส่ซาตานก่อน งวงตาลงวงตาล
อะไรนะ
ซาตาน
ซาตาน เอาใส่อีกอเล็กเอาน้ำใส่เลยเดี๋ยวก็ไปลาไปตักมาอีกขันหนึ่ง
ซาตาน ใส่ซาตาน
อเล็กจะเติมน้ำแล้วครับมักไว้
ระวังระวังใส่ซาตานลงไปเร็ว
ไปมาอีกขันหนึ่ง
มาช่วย มีสองขัน
หาฝามาเด้อนะโม เป็นประมาณนี้ครับเติมน้ำหมักไว้สูตรนี้หมักเลยบ่ได้ต้ม ต้มก็เร็วครับสิได้สีสัน สีออกน้ำตาลเข้มๆแต่ว่าหมักไว้ก็สิ ใช้เวลาโดนจักหน่อยจนจะออกสี
เมื่อกี้ฉันหัวโขกอันนั้นหนักกันไอ้ที่วางหมูกระทะ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเหรอครับเติมเลยครับ
เหี่ยว เหี่ยวแต่ว่าได้อยู่
โอ้เต็มสาดเอาซ้ำนี่ละ
ไม่ได้เต็มในนี่ดิเต็มสารเลย
แจ๋ว เรียบร้อยครับสูตรนี้มักทิ้งไว้เลยนะครับ15 มื้อค่อยมาเจอกันใหม่ครับ